สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายพตทุกๆท่าน แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์สาย FC พตนี่แหละค่ะ แล้วก็สวัสดีทักทาย FC เก่า มายเลิฟด้วยนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนบ้าน สปป.ลาว หรือทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องอยู่มารุมฮักนโย หรือว่าช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจที่เข้ามากดติดตาม มากดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้ำใจของน้องนางด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องนางด้วยนะคะ ที่ออกมายืนหนึ่งว่าสิ่งที่ตัวเองคิดและกระทำนะคะ คือความรักชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ อันนี้ขอชื่นชมน้องนะคะ คือสามารถพูดและเปิดเผยตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวสิ่งใดที่จะมาทำอะไรตัวเอง เราเกิดมานะคะ ในโลกใบนี้นะคะ สิ่งที่เราควรจะตอบแทนบุญคุณก็คือแผ่นดินของเราที่เราได้เกิดมาอาศัยอยู่นี่แหละค่ะ สามสถาบันหลักของเรารวมแล้วเป็นชาติไทยของเรานี่แหละค่ะ ต้องรักษาไว้ ซึ่งสามสถาบันหลักของเราและคนไทยทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ อย่าให้สิ่งใดเข้ามาทำลายประเทศของเราได้ อย่างนะคะ ที่เราเห็นทุกวันนี้นะคะ น้องๆที่ออกมาทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะ โดยไปเชื่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนหนุ่มสาวที่ได้มาศึกษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ได้มานำวัฒนธรรมตะวันตกเข้าไป เขาเรียกอะไร ยัดเข้าในสมองของเด็กๆเหล่านั้นว่า สิ่งที่เขามาร่ำเรียนที่นี่ สิ่งที่เขามาร่ำเรียนอยู่ต่างถิ่นแดนไกล เป็นประชาธิปไตยที่สามารถเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองดีขึ้นได้ แต่ความเป็นจริงน่ะ ถ้าน้องๆนะคะ รู้จักเปิดใจ เปิดหู เปิดตาตัวเอง รับฟังข่าวสารให้ทั่วทุกมุมโลก น้องๆจะรู้ว่าสิ่งที่เขาเอามาพูด เอามากรอกใส่หัวสมองของเราเนี่ย มันไม่มีจริงดังที่คำพูดเขาพูดเลยนะคะ อย่างสมมุติเนี่ยที่เราเห็นกันทุกวันนี้คือมันมีประชาธิปไตยที่ถูกพูดถึงมากมาย แต่คนเหล่านั้นกลับเอาคำว่าประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคของตัวเอง ความคิดของตัวเองเนี่ย ไปทำร้ายทำลายผู้อื่นเขาด้วยความคิดของตัวเองนะคะ โดยออกไป เขาเรียกอะไร บูลลี่คนที่คิดเห็นต่างตัวเอง คนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ คนที่รักชาติศาสนาเนี่ยค่ะ คิดว่าเขาเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้ แต่คำพูดของตัวเองไม่ย้อนดูตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองกระทำน่ะ มันใช่ประชาธิปไตยจริง ๆ หรือเปล่า เพราะประชาธิปไตยของตัวเองคิดของตัวเองทำบอกชอบรัก อยากจะสนับสนุนอยากจะเป็นให้ได้ แต่ตัวเองไม่เป็นด้วยตัวเองนะคะ แต่เอาคำที่ตัวเองพูดไปทำร้ายผู้อื่นเขา อย่างนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยหรอกค่ะนะคะ อย่างสังเกตนะคะที่ว่าสองขั้วนะคะที่เขาขั้วมหาอำนาจเขาหลาย ๆ ประเทศที่กำลังมีปัญหากันอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ให้มองตรงนั้นให้เยอะค่ะ อย่าลืมว่าให้หันไปดูว่าประเทศไหนบ้างนะคะ ที่มีการแทรกแซงภายในประเทศของเขาเหล่านั้นนะคะ บ้านเมืองเขาพังขนาดไหน เราอย่าให้ประเทศไทยของเราเป็นเหมือนประเทศนั้นๆนะคะ ที่ถูกชักใยอยู่เบื้องหลังนะคะ โดยเอาเงินมาหว่านให้คนในประเทศของตัวเองนี่แหละค่ะ ดึงคนนอกคนต่างชาติเข้ามาวุ่นวายในประเทศของตัวเอง เพราะคำว่าเงินตัวเดียวนี่แหละค่ะ ที่โดนเขาให้มาเนะ่ะแล้วตัวเองก็รับแล้วก็มาทำร้ายประเทศของตัวเอง โดยไม่คิดถึงส่วนรวม อย่าให้ประเทศของเราเป็นเหมือนประเทศนั้น ๆ เลยค่ะนะคะ ประชาชนไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องหนีตายหัวซุกหัวซุนกันไปอยู่สารพัดที่นะคะ ไปนอนริมถนน ไปนอนข้างทางโอ้ยนะคะ เราไม่อยากให้ประเทศของเราเป็นแบบนั้นค่ะ เราอยู่ตรงกลางเข้าได้ทุกๆประเทศนะคะ เหมือนที่สามสถาบันหลักของเราเนี่ยนะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงทำมาตลอดเวลา คือเป็นกลางให้มากที่สุดนะคะ ไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รักษาอธิปไตยของตัวเองให้มั่นคงนะคะ ไม่ให้ผู้อื่นผู้ใดมาทำลายหรือแทรกแซงได้นั่นแหละค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเราทุกยุคทุกสมัยนะคะ มีความคิดที่เลิศล้ำมาก เอาประเทศชาติบ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัยมาทุกวันนี้ ก็ด้วยพระบารมีของทุกๆพระองค์ที่ทรงทำให้กับประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะนะคะ ท่านไม่ได้มาบริหารประเทศนะคะ แต่ท่านนะคะ มีความรักความห่วงใยให้คนที่อยู่ภายในประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติ ไม่ว่าจะชาติไหนๆที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ให้สิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ แต่น้องๆที่ไปเรียนต่างถิ่นแดนไกล กลับคิดว่าตัวเองมีความรู้มาก มีความรู้ที่จะเป็นผู้นำ มีความรู้ที่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ประเทศของเรานะสั่นคลอน และก็อาจจะถึงการเป็นเหมือนประเทศยูเครนในปัจจุบันนี้เห็นไหมคะ เพราะการหนุนหลังและไม่ได้คิดเองนี่แหละค่ะ ทำให้ประเทศบ้านเมืองเราอะนะคะ ถึงต้องมาถึงจุดแบบนี้นี่ไงคะ เราถึงต้องออกมาปกป้องที่เป็นคนไทยที่รักชาติบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนี่แหละค่ะ เอาประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานะมาให้ลูกหลานได้ศึกษา อย่าให้มันหายไปเลยค่ะ มันผ่านมาเกือบจะ 20 ปีอยู่แล้ว ที่ถูกเอาออกไปจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย แต่มีการยัดประวัติศาสตร์คิดเองแต่งเองทำเอง ด้วยคนรุ่นๆที่ยังไม่ถึงอายุ 100 ปีด้วยซ้ำไป เอามาบิดเบือนข้อมูล เอามายัดใส่หัวเด็กๆ เหล่านี้ควรจะทำลายทิ้งให้หมดได้แล้ว ไม่ควรจะมีอยู่ในหนังสือเรียนด้วยซ้ำไป แต่คนเหล่านี้กลับเอามายัดเยียดให้เด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ใฝ่ในสิ่งที่ตัวเองหวังนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้ให้น้องๆคิดดูว่าประชาธิปไตยมันต้องอยู่ที่ตัวเรา เราเป็นคนสร้างนะคะ ไม่ใช่ให้ประเทศอื่นประเทศใดมาบอกให้เราสร้าง ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวของเราเอง ไม่มีทางที่จะเกิดประชาธิปไตยขึ้นได้ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ <coughs> โอ้ย เริ่มไอแล้วค่ะ อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว ฝนตกก็หนาว อากาศเย็นมากค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ประชาธิปไตยคือเราต้องสร้างด้วยตัวเราเองค่ะ เราไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น เราไม่ไปยัดเยียดความผิดให้ผู้อื่น เราไม่ไปดูหมิ่นเหยียดหยามดูแคลนให้ร้ายผู้อื่นเขานะคะ เมื่อเราทำสิ่งนี้ได้ และทุกๆคนทำได้เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ คือประชาธิปไตยที่เกิดมาจากข้างในตัวเรา ด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรานั่นแหละค่ะนะคะ เพราะประชาธิปไตยไม่ได้ทำให้ใคร เขาเรียกอะไร ยั่งยืน นอกจากตัวเรานี่แหละค่ะ ที่จะสร้างด้วยตัวเรา มันถึงจะยั่งยืนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ